สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาแล้วท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเก็บเกี่ยวข้อมูลตามต่อ แนวทางลาวพัฒนากันเลยเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยเสมาว่าง แนวทางลาวพัฒนาแอดกาแฟดำกับอาจารย์พงษ์พารวยเด้อค่ะเด้อท่านใดที่รอชุดสรุปแอดมินหนูน้อยเจอกันคลิปหน้าเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องน้ำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดที่กดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ บ่เว้าหลายย้ายไปมาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางลาวพัฒนา แอดกาแฟดำกับอาจารย์พงษ์พารวยเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมสำหรับอาจารย์พงษ์พารวย กลับมาแล้วท่านผู้ชม จากที่อาจารย์หยุดไปสักระยะหนึ่งเนาะค่ะเนาะเลขอาจารย์บ่เข้าท่านผู้ชม กลับมาแล้วท่านผู้ชมขึ้นเวทีใหม่ เอาสำหรับงวดนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ อาจารย์พงษ์พารวยท่านผู้ชม เด่น เด่นเจ็ดกับแปด เลขเด่นเลขติด ติดสอง สามสี่ห้า ประกบคู่เด่นบนล่าง เจ็ดสอง สองเจ็ด เจ็ดสี่ สี่เจ็ด เจ็ดห้า ห้าเจ็ดโอ้ท่านผู้ชมเลขอาจารย์ขึ้นเวทีงวดแรกขอให้ เฮงๆปังๆเด้ออาจารย์แอดมินหน่อยมักเลขนำอาจารย์พงษ์พารวยอยู่ท่านผู้ชม ชนกันกับแอดมินหน่อยอยู่ท่านผู้ชม แปดสี่ สี่แปด แปดห้า และห้าแปด พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แนวทางลาวพัฒนาอาจารย์พงษ์พารวยนะคะ ก็คืออาจารย์ต้อยนำโชคเด้อท่านผู้ชม คือคนเดียวกันนะคะ เด่นเจ็ดกับแปดนะคะ เลขติดสอง สาม สี่ ห้า ต่อมาของแอดกาแฟดำเด้อท่านผู้ชม แอดกาแฟดำ แอดกาแฟดำสำหรับงวดที่ผ่านมาแอดกาแฟดำเข้าที่เลขเด่นนะคะเด้อเลขเด่นเข้าไปที่ตัวรองท่านผู้ชม เข้าไปที่เด่นหก ประกบคู่บ่เข้าเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ แอดกาแฟดำได้เด่นหกรองสองนะคะ ประกบคู่สองตัวบนล่าง มีสองหก สองสาม สี่หก สองสี่ เจ็ดหก สองเจ็ด แปดหก สองแปด กันเบิ้ลมีหกหก สองสอง สามตัว มีสามสี่หก สามแปดหก เก้าสองเจ็ด เก้าสองแปดนะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ แล้วก็แอดมินหนูน้อยสิเอา ลาวพัฒนาที่ลงไปมาทวน ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิงพ่อให้มันได้จักแปดนาทีเด้อท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ สำหรับชุดนี้ได้ว่างไปแล้วท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่บ่ทันได้เห็นแนวทางแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สูตรนี้ที่ ที่โด่งดังในโซเชียลตอนนี้นะคะ งวดที่ผ่านมาหลุดเด้อท่านผู้ชมเข้าแต่เลขเด่นนะคะ งวดนี้เด่นเก้ากับศูนย์นะคะเลขติดสาม สี่ ห้าประกบคู่ มีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ต่อมา ต่อมาชุดนี้ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยบ่อยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ถิ่มชุดนี้แอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่บ่ท่านใดหลุดเก้าย่ำได้เบิ่งคลิปแล้วไปหลุดเก้าไว้ก่อนท่านผู้ชมหลุดไปก่อนก่อนมันสิเต็มก่อนเขาสิปิดรับก่อนบัดที่นี้ ชุดสรุป จังไปเน้นเจาะ รอบสองเนาะค่ะเนาะ ชุดเต็มบนล่างแอดมินหนูน้อย เลข ติดบนล่างกลับเข้ามาแล้วท่านผู้ชมล่าสุดงวดก่อนนั้นบ่ได้จับคู่ให้ งวดนี้ท่านผู้ชมถ้าเลขติดแอดมินหนูน้อยเดินต่อ เลขติดบนล่างได้เด่นสองเก้าหกเด้อท่านผู้ชม ได้สองเก้าหก ถึงจะบ่เอาเมิดพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เจาะเอาก็ได้เด้อค่ะเด้อแต่ว่ามันติดเก้าท่านผู้ชมมันติดเก้า มันชนกับเลขเด่นเลขดัง ตอนนี้ พ่อแม่พี่น้องไปรูดเก้าไว้เด้อค่ะเด้อรูดเก้าบนล่างไปกลับไว้ก่อนบัดที่นี้จังมาเจาะ คลิปหน้าหนูน้อยสรุปให้ท่านผู้ชม ติดสองถ้าสองมากก็บ่อยากให้ตัดทิมเด้ท่านผู้ชม ก็คือสองหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งสองติดไว้น้ำแน่เด้อค่ะเด้อ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหลุดเก้าก็สิได้อยู่แล้วท่านผู้ชม สองหนึ่งหนึ่งสองกับเจ็ดหกหกเจ็ดนี่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เจาะไว้น้ำเนียเด้อค่ะเด้อ หลักการหลุดเก้าท่านผู้ชม หลุดเก้าหลุดให้สุดเด้อค่ะเด้อหลุดเก้าหลุดให้สุดท่านผู้ชม ถ้ามันหลุดจากเก้ามันก็น่าจะเป็น สองหรือหกนี่แหละท่านผู้ชมมันติดสองก็คือหนึ่งสองกับเจ็ดหก ให้เลือกเอาท่านผู้ชมแต่ว่าแอดมินหน่อยมั่นใจถ้าหลุดจากเก้ามามันน่าจะเป็นสองหนึ่งกับเจ็ดหกนี่เด้อค่ะเด้อเจาะไว้น้ำเนีย เจาะไว้เด้อท่านผู้ชมเจาะไว้เจาะไว้ อันนี้ปูสังขะ ปูสังขะเลขเด่นหนึ่งสองสามนะคะแม่ เอฟ ซี สี่สามสอง พ่อกมสิบท่านผู้ชมพ่อกมสิบงวดนี้เลขงามงามท่านผู้ชม อย่าถิ่มอย่าปาเด้อค่ะเด้อ พ่อกมสิบฝากขอขอบคุณแม่ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อแม่ เอฟ ซี โอนเงินมาให้ค่าน้ำชากาแฟพ่อกมสิบ โอนมาให้พ่อกมสิบค่าสมุดปากกา จำนวนห้าร้อยบาท พอฝากขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อต่อมาแม่นางท่านผู้ชมแม่นาง แม่นางงวดที่ผ่านมาสี่ตัวแตกเด้อค่ะเด้อเด้งทั้งบนและล่าง ชุดนี้ท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ทันเห็น ชุดมัดรวมเลขเด่นท่านผู้ชมห้าเจ็ดห้าแปดเก้าพ่อแม่พี่น้องไปจับวินเอาเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นตัวเดียว เด่นเดินดีตัวเดียวนะคะสถิติ ล่าสุด งวดนี้ได้เด่นเก้านะคะ ถ้าเขาบดเตะเก้านี้จังได้ก็ต้องมีเฮท่านผู้ชม หางเดียวแข่นแข่นงวดนี้ได้เก้าสามนะคะ ดับหน่วยล่างก็คือแปดนะคะ ดับหลักร้อยลาวพัฒนาก็คือหน่วยล่างเด้อท่านผู้ชม สถิติเดินดีมากเลยนะคะ เด่นตัวเดียวท่านผู้ชม เด่นตัวเดียว งวดนี้ล่าสุดได้เด่นแปดนะคะ งวดที่ผ่านมาได้เด่นศูนย์เข่าศูนย์หาเด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเอาสูตรนี่ไปจับใส่กับสูตรเด่นเก่าตัวหนึ่งก็ได้ เอาเลขเด่นประกบกันไหมท่านผู้ชมว่างหนึ่งหันสูตรนี่ได้ห้าสูตรนี่ได้ศูนย์นี่เด้ท่านผู้ชม จับใส่กันกับศูนย์ห้าห้าศูนย์งวดนี้สูตรนี้ได้แปดถ้าเลขเดินต่อสองสูตรนี้สิจับใส่กันได้บ่ท่านผู้ชมลองไปเทียบเบิ่งเทียบใส่กันเบิ่งเก้าแปดแปดเก้านะคะ ถ้าเขาบ่เตะเลขเก่าหนีเด้อท่านผู้ชมเก้าดังมากนะคะ งวดที่ออกงวดที่ออกแปดสามท่านผู้ชม อันนี้สถิติมันยาวกว่านะคะเนาะงวดที่ออกแปดสามสูตรนี้ได้สามสูตรนี้ได้แปดอ้าวท่านผู้ชม มาเบิงว่าที่นี่ท่านผู้ชมมาเบิงแปดสามได้งวดนี้ถัดมาได้หนึ่งอันนี้ได้เก้าท่านผู้ชมเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอ้าวท่านผู้ชมมันได้อยู่ตัวนี้เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมหนูหน่อยก็เพิ่งก็เห็นถัดมาอันนี้ได้หกสูตรนี้ได้หกสูตรนี้ได้สองหกสองโอ้ท่านผู้ชมได้อยู่ได้อยู่ท่านผู้ชมนานนานถัดมาตัวนี้ได้เก้าอันนี้ก็ได้เก้าเก้าชนกันมันมาเก้าเจ็ดเก้าหาท่านผู้ชมมันมาเก้าเจ็ดเก้าหาถัดมาได้สองอันนี้ได้ศูนย์มาทั้งสองแต่ว่าแต่ว่าไปคนละทางท่านผู้ชมอันนึงไปบนอันนึงไปล่างถัดมาสูตรนี้ได้ห้าสูตรนี้ได้ศูนย์ประกบกันก็ได้ศูนย์หาหาศูนย์ท่านผู้ชมบัดที่นี่ถัดมาอันนี้ได้เก้าอันนี้ได้แปดเอาท่านผู้ชมก็เทียบสองสูตรนี้เป็นยังบุญอีกชนกันปังเฮ็ดจังใดท่านผู้ชมเก้าแปดแปดเก้าวิ่งฟันรูดเก้าเด้อท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมได้เวลาพอสมควรแล้วท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ